การสร้างงานศิลปะของบอนไซนั้นบางครั้งอาจไม่จำเป็นต้องอยู่ในกระถางเล็กๆอย่างเดียวนะครับเราสามารถที่จะประดิษฐ์กระถางหรือวัสดุที่ใช้ในการเลี้ยงขึ้นมาเองได้แบบนี้ด้วยการใช้เศษหินกับตัวกาวยึดหินนะครับใช้ผงหิน ที่เป็นผงแร่แบบนี้ในการยึดไว้เพื่อประสานตัวหินให้ยึดติดกันได้ง่ายขึ้นด้วยนะครับเพราะว่าหินนั้นผิวเขาจะไม่เรียบครับการใช้ผงพวกนี้ก็จะช่วยให้หินนั้นยึดติดกันให้ดีขึ้นใช้โมเดลบ้านในการประดับตกแต่งครับแล้วก็ตัวต้นไม้ที่เราจะนำมาใช้เนี่ยนะครับเราสามารถที่จะ นำเขามาวางไว้ในพวกดินอะคาดามะแล้วก็ปิดทับด้วยพวกมอสไว้ให้เยอะมากๆเพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นไว้ได้นะครับเคล็ดลับก็คือเวลาเขาเลี้ยงในกระถางที่มีตัวดินน้อยๆแบบนี้นะครับต้องหมั่นรดน้ำหรือให้เขาชื้นอยู่เรื่อยๆนะครับต้นไม้ของเราก็จะสามารถอยู่ได้สวยๆแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆงานศิลปะแบบนี้ก็จะทำให้ความสวยงามของบอนไซเรามากขึ้นนะครับเดี๋ยวอุปกรณ์ต่างๆผมจะปักตะกร้าไว้ให้ด้วยนะครับ